สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada Channel อีกแล้วนะคะ มากินข้าวนำกัน ก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ Surada มีไข่เจียวใส่แหนมนะคะ มา มาพี่น้อง ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada นะคะ ไข่เจียว แหนมไข่เจียวก็ว่าไป แล้วก็น้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกปลาแห้งพี่น้อง น้ำพริกปลาแห้ง ง่ายๆแต่แซ่บ ใส่ปลาร้า ใส่ชูรส ใส่พริกแห้ง น้ำร้อนใส่ จบข่าวพี่น้อง แซ่บๆ มีผักลวกเนี่ยมานิดหน่อย <laughs> กวางตุ้งพี่น้อง เป็นตาเลียโตนเนาะผัก ง่ายๆแต่แซ่บมาใจมากมาย มากินนำกัน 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 <laughs> ห่อไว้อย่างดี มันสิละลาย มาเลย มาเลย อากาศกะฮ้อนพี่น้อง ปวดหัว ปวดหัวบ่อยมาก กาแฟเย็นขาดไม่ได้เลยนะคะ กาแฟเย็น พี่น้อง ใส่แหละ อันนี้ก็ชิลลี่ซอส ว่าง่ายๆเนาะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง แหนมหมูเซเว่นพี่น้อง มามา สองอัน 59 ขายเป็นคู่พี่น้อง เซเว่นอีเลฟเว่น หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา คือเพิ่นว่า ง่ายๆแต่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามากินข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บเด้อพี่น้อง มามา กวางตุ้งลวก เอาพริกแห้งตุ๋ยด้วย แหนมกำลังดีพี่น้อง ส้มอำลำ เมื่อเช้านี้ ฝนลิ้นน้อยๆพี่น้องลิ้น แดดๆแหมฝนลิ้น พายุเข้าปะนะ จักว่าไปไส บัวใหญ่บ่มีจ้ะบ่มีพายุ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง บางมื้อก็31 32ดีกรีเนาะ เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ เซลเซียสติแม่นบ่ Hot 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 Thailand very hot เพิ่นเอิ้นหยังเกาะฮะ Summer แม่นบ่พี่น้องแม่นบ่ <laughs> จำบ่ได้ เอาง่ายๆ hot season เนาะ ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้าเพิ่นเอิ้นอิหยัง hot season น้ำพริกปลาย่างก็แซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้า เปรี้ยวอำลำ ส้มกำลังอำลำพี่น้อง อำอำ มัม กล่องมื้อนี้เป็นจั่งใดฮะกล่อง เกือบไหม้พี่น้อง ไข่ข่อยเกือบไหม้ อ้ำจ้ะ มันต่ำ ต้องเอาใส่กล่องเขา ส้มอ้อยหอย ดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชม มาติดตาม กดไลค์กดแชร์ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ มัมมัม กินเอากินเอามันก็สิจุกนะพี่น้องเว้าไปนำแน่ บักพริก ชิลลี่ ไข่สองหน่วย แหนมหนึ่งอันพี่น้อง ต้องคนกินหลายอีหลีจั่งค่อยสิเบิด ส้อมเอามาก็บ่ใส่เหงือดหลาย แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆนำกัน น้ำพริก แซ่บ มัม กวางตุ้งลวกหวาน เหมือนเดิม คือซุมื้อ พามาเฮ็ด พามากิน แล้วก็ลาเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจ Surada Channel นะคะ ให้กำลังใจดาด้านะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ Thank you for watching. See you next video. Very nice to see you again, my friend. Bye. Have a nice day.